ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ ต่อจากการรื้อตู้แอร์ไอ yaris ปี สองพันสิบแปด นะครับ อันนี้คือเราก่อนที่เราจะประกอบนะครับ ผมก็จะใส่ตะไคร่ตะไคร่เหล็กลวดตะข่ายนะครับ อ่าเพื่อป้องกันไม่ให้หนู เข้าในรถได้นะครับ แล้วก็ จะติดทับด้วยอ่ากาวเอโรเกเอเอโรเทปนะครับ ก็จะ ติดไว้นะครับ แล้วก็ขอบตรงนี้ ปากตู้มันจะประกบไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องยึดเยอะนะครับ ตรงนี้ปากตู้เราก็จะ ประกบไว้ พอหนูมาก็จะเจอจะเจอตะข่ายนะครับ ถ้าไม่จริงๆมันก็คงจะไม่สามารถแทะเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่หนู ถ้ามันวิ่งเข้ามา มันตกเข้าไปใน ลิ้นลมมันก็จะ มุดทะลุต่อ แต่ถ้าเกิดว่ามันมาเจอตะข่าย มันก็จะวิ่งผ่านไปนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะไม่สามารถ มันจะไม่แทะหรอกครับ ส่วนใหญ่มันก็จะวิ่งผ่านไปเฉยๆนะครับ ถ้ามัน ไม่ไม่มีรูเข้ามารถมันก็ไม่สามารถที่จะ ทะลุเข้ามาในตู้แอร์ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการ ปิด เพิ่มเติมนะครับ ก็เอากาวตัวนี้ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะจะทำการติดนะครับผม หลังจากที่ผมใส่ตะข่ายเหล็กนะครับ ก็ตามด้วยเทปกาวนะครับ อ่าเอโรเทปกาวเรานะครับ อ่าอย่างแรกก็คือกันหนูเข้านะครับ อ่าเทปกาวตรงนี้ก็คือ อย่างที่สองกันกันกลิ่นกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับกลิ่นควันรถ กลิ่นเขาเผาเศษใบไม้เศษอะไรต่างๆครับ ก็จะไม่สามารถเข้ามาในห้องโดยสารได้ครับ ข้อดีของการปิดแบบนี้ กลิ่นที่เข้ามาในรถกลิ่นควันรถควันไฟที่เราวิ่งผ่านกลิ่นยางพารากลิ่นอะไรต่างๆ ไม่สามารถเข้ามาในห้องโดยสารได้นะครับ ที่แน่ๆก็คือหนูไม่สามารถที่จะแทะตัวนี้ขาดได้ เพราะว่า มันโดนตะข่ายเหล็ก ถึงผมติดตะข่ายเหล็กไว้สามสามชั้นนะครับ มันก็น่าจะ ยากในการแทะอยู่แน่นอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีอ่า อ่าขอบตู้แอร์นะครับ ประกบไว้อย่างแน่นหนา ไม่มีทางหลุดครับผม โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะทำการ ประกอบนะครับ เดี๋ยวจะประกอบอ่าตู้แอร์เข้าตู้แล้วก็จะยกเข้ามา ประกอบคอนโซลนะครับผม เป็นคลิปที่สองต่อจากการ รื้อนะครับ ถ้าใครมาดูคลิปนี้ แต่ยังไม่รู้ไม่ยังยังไม่ดูการรื้อก็สามารถกลับไปดูคลิปแรกได้นะครับ วิธีการรื้อนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองเป็นวิธีการประกอบ อ่าคอนโซลเข้าไปครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะตัดภาพไปที่ ตู้แอร์ที่ผมทำความสะอาดแล้วก็ประกอบเสร็จนะครับผม ก่อนที่จะก่อนที่เราจะยกเข้ามา ในคอนโซลครับผม ครับผมหลังจากที่เราได้ล้างทำความสะอาดนะครับก็ ถือว่าสะอาดมากนะครับ เพราะว่าลูกค้าเคยเห็นรอยเจาะรูนะครับจะมีรอยเจาะ เคยไปล้างตู้แบบไม่ถอดนะครับ อ่าเห็นสังเกตเห็นไหมครับจะมีรูตรงนี้นะครับ รู คือเขาจะ ส่องกล้องเข้ามาตรง ตรงนั้นนะแล้วก็ทะลุมาสามชั้นนะครับกว่าจะมาถึง อ่าคอยเย็นเรานะครับคอยเย็นเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับว่าคอยเย็นเราจะอยู่แบบไหนครับเขาก็จะส่องของกล้องมาจุดนี้นะครับ อ่าส่วนคอยเย็นเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ แล้วเขาก็จะล้างล้างจากอ่าข้างล่างนะครับ ข้างล่างข้างล่างแล้วก็ดันฝุ่นขึ้นมาข้างบนครับ แล้วก็ให้น้ำ น้ำไหลลงไปตรงท่อน้ำทิ้งนะครับ ท่อน้ำทิ้งก็จะอยู่ฝั่งนั้นนะครับ คือ ถ้าล้างแบบไม่ถอด อ่ากรณีล้างแบบไม่ถอดเขาจะล้างฝั่งข้างล่างนะครับอ่าดันดันน้ำดันน้ำแล้วก็ดันน้ำมาฝั่งนี้น้ำก็จะตกลงไปตรงนั้นแล้วก็มาค้างตรงนี้บ้างนะครับ ค้างตรงนี้ไม่สามารถออกได้นะครับเพราะว่าเป็นร่องน้ำ ก็จะขังอยู่นานพอสมควรดีไม่ดีทำให้อ่าสปีดเราอยู่ตรงนี้พังไปด้วยนะครับเพราะว่าโดนน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็จะล้างล้างได้แค่ฝั่งเดียวนะครับฝุ่นเราก็จะมาเกาะอยู่ฝั่งนี้เต็มนะครับ อ่าข้อเสียของการล้างแบบไม่ถอดนะครับก็ จะประมาณนี้นะครับคือมาอธิบายให้ฟังว่าการล้างตู้แบบไม่ถอด เราจะเห็นภาพนะครับเพราะแบบแบบนี้ผมจะถอดเห็นไหมครับก็คือ เขาจะเจาะรูเห็นไหมครับรูตรงนั้น แล้วก็จะส่องกล้องมาบริเวณแถวแถวนี้นะครับแถวแถวด้านล่างแล้วก็ ฉีดขึ้นมา พอฝุ่นขึ้นมาค้างแถวนี้ก็จบครับก็จะอยู่ตรงนั้นแหละครับไม่ไปไหนครับก็จะอยู่จนกว่า อ่ามีช่างคนไหนรื้อออกมาถึงจะเห็นฝุ่นพวกนั้นนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะทำการ อ่าประกอบเข้าคอนโซลนะครับผม แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับผมคลิปแรกผมนะครับผม ครับผมหลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ เตรียมพร้อมที่จะ ยกเข้าไปในรถนะครับคอนโซลก็เซ็ตเช็ดทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการ ยกตู้เข้าไป คืนตำแหน่งเดิมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะยกเข้าไปตำแหน่งเดิมในห้องโดยสารนะครับไปดูกันเลยครับ ครับผมหลังจากที่เราประกอบคอนโซลเสร็จเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แรงดันฝั่ง low ฝั่ง low อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า พี เอส ไอ นะครับ ฝั่ง high อยู่ที่ประมาณ สองร้อย พี เอส ไอ นะครับ พัดลมทำงานทำงาน speed high นะครับ เป็น speed ที่สองครับ เพราะว่า เครื่องสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แรงดันถือว่าดีนะครับ แต่ไม่เกี่ยวนะครับคันนี้เราก็มาเช็คแรงดันคอมให้เฉยๆนะครับ ที่ลูกค้าบ่นก็คือหนูเข้าไป อ่าไปทำที่นอนในห้องรถในห้องโดยสารรถนะครับ ก็จะมีกลิ่นเหม็นนะครับ อ่าตัวนี้เราจะ test อุณหภูมิภายนอกนะครับ อุณหภูมินอกรถอยู่ที่สามสิบสี่องศานะครับ เราจะพาไป test ความเย็นข้างในห้องโดยสารนะครับผม ครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มา test อ่าความเย็นในห้องโดยสารกันนะครับ อ่าไฟหน้าปัด ไม่มีอะไรโชว์นะครับรถคันนี้วิ่งได้ เก้าหมื่น กิโลนะครับ เก้าหมื่น เก้าหมื่นสามร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรนะครับ อ่าหลังจากประกอบอ่าคอนโซลเข้าเสร็จ มาเช็คระบบไฟนะครับ ไฟเลี้ยวครับติดนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดครับไฟหน้า ติดครับผม แต่ แต่ดังครับผม อ่า ก่อนก่อนออกจากอ่าอู่ทุกครั้งนะครับ ลูกค้าควรจะเช็คระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่า บางทีถ้าออกจากร้านไป มีปัญหาเรื่องไฟเลี้ยวไฟอะไรไม่ติดหรือ แต่ไม่ดังไฟโชว์หน้าปัด เดี๋ยวจะบอกมากลับมาบอกช่างว่า อ่า ไฟมันโชว์บางที อ่า ช่างอาจจะทำโชว์หรือมันโชว์มาก่อนก่อนเข้าเช็คแล้วก็หลังเช็ค รถเราต้องดูหน้าปัดดีๆนะครับว่ารถเรามีอะไรโชว์มาก่อนก่อนหน้าที่จะทำหรือว่า หรือว่าตอนหลังที่เราทำเสร็จไฟโชว์หน้าปัดนะครับ อ่า ลูกค้าควรดูดีๆรวมถึงถึงช่างด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีไฟโชว์มาตั้งนานแต่ลูกค้าไม่ได้ดู พอทำเสร็จทำเสร็จลูกค้ามาสังเกตรถตัวเองไฟมันโชว์อ้าวเป็นที่ช่างหรือเปล่าอย่างนี้ แบบนี้ก็มีครับ บางทีมันอาจจะไม่โชว์มา พอช่างทำเสร็จมันโชว์ก็มีเหมือนกันนะครับมันมีหลายกรณีนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับอ่าคนที่รักรถสำหรับลูกค้าหรือช่างทุกคนด้วยนะครับ เพื่อนช่างทุกคนอ่าวันนี้เราก็อยู่กับอ่า อ่าโตโยต้า yaris อ่าปีสองพันสิบแปดนะครับ ซึ่งคันนี้ถามว่าทำไมได้รื้อตู้ออกมาเร็วจัง สาเหตุก็เกิดจากหนูมาทำ อ่า มาทำรีสอร์ทใส่ในรถนะครับ มาเป็นที่พักผ่อนของหนู หนูชอบ อ่า อากาศเย็นๆเหมือนกันนะครับ ก็อยากอยู่ในห้องแอร์เหมือนกันนะครับ ก็เข้ามาทำบ้านทำที่พักอาศัยอยู่ในรถนะครับ มันก็กินกินอยู่ข้างนอก เข้ามาทำห้องน้ำใส่ข้างในรถอะไรประมาณนั้นนะครับ
No.
ที่ขี้มันก็ไปขี้ใส่ฟิลเตอร์นะครับ ที่เยี่ยวที่ขี้มัน ทีนี้กลิ่นก็ออกมา เวลาเราเปิดแอร์เราก็ได้ยินได้กลิ่นมันเลยครับกลิ่นกลิ่นที่มันทำสกปรกไว้นะครับ หนู ที่นอนมันก็ทำไว้ข้างคอนโซลนะครับ อย่างดีครับ มีที่นอนนุ่มๆด้วยนะครับ ที่ผมทำให้ดูคลิปแรกนะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูได้นะครับ คลิปแรกอันนี้เป็นคลิปที่สองที่เรามาทำคลิปประกอบนะครับ เพราะว่าถ้าทำคลิปรวมรวมกันเป็นคลิปเดียวคลิปอาจจะยาวนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็จะมา test ความเย็นกันนะครับว่า อ่า ความเย็นจะลงไปอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือ เลขเก้ากับหัวนะครับ เพราะว่า อ่าเดี๋ยวก็จะเหมือนทุกคลิปนะครับ เพราะว่าไอตัววัดอุณหภูมิผม ถ้าตามจริงเราต้องไปนั่งถ่ายฝั่งโน้นนะครับ แต่ผมจะนั่งถ่ายถ่ายฝั่งนี้เพราะว่าผมจะได้สามารถเร่งเครื่องได้ จะได้ทำความเย็นได้เร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนตอนนี้อยู่ที่ แปดจุดสอง นะครับผม ก็ เจ็ดจุดเก้า นะครับ ก็ยังลงไปเรื่อยๆนะครับผม ก็จะดูกันนะครับว่าอุณหภูมิจะลงไป ต่ำสุดได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ตอนนี้คือเปิด อ่า low ก็คือเย็นสุดนะครับ ก็คือเปิดเปิดอุณหภูมิเย็นสุดนะครับ ก็เมื่อกี้ความตัดนะครับ ก็ขึ้นมาถึงแปดองศาเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็คือความเริ่มทำงานนะครับ ความทำงานจะตัดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับอ่า Toyota yaris สองพันสิบแปด ตู้แอร์เดิมเป็นของแท้นะครับ ก็ลงมาที่ หกจุดแปด หกจุดหก หกจุดห้า ความตัดแล้วนะครับ หกจุดสาม ตอนนี้ความตัดแล้วนะครับ โอเคครับ ลงไปอยู่ที่ หกจุดสาม นะครับ อ่าสำหรับ Toyota yaris เป็นอะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับ เรายังไม่ได้เปลี่ยนอะไหล่สักชิ้นครับ เปลี่ยนเปลี่ยนชิ้นหนึ่งครับ ก็คือจะเป็นกรองฟิลเตอร์นะครับ ที่ผมเปลี่ยนให้ลูกค้าอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำยาแอร์ที่เราเปลี่ยนให้ แล้วก็น้ำมันคอมที่เราเติมเพิ่มนะครับผม อ่า ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับ กับคนที่ชอบเรื่องรถ อ่า เรื่องแอร์รถ รถแต่ละรุ่นแต่ละ อ่า แต่ละรุ่นหรือแบบไหนถอดแบบไหน หรืออาการนี้แก้ไขยังไงนะครับ อาการนี้ก็คือรถคันนี้มีอาการ อ่า แอร์มีกลิ่นเหม็นครับ มีมีกลิ่นเหม็นสาบหนูเยี่ยวหนูอะไรประมาณนั้นนะครับ รถคันนี้เวลาเปิดแอร์ก็จะกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับ วันนี้ผมก็ได้ รื้อล้างทำความสะอาดแล้วก็ปิดทางหนูเข้าให้เป็นที่เรียบร้อยครับ หมดสิทธิ์เข้าแล้วครับ อย่าหวังเลยว่าจะมาทำรีสอร์ทในในรถยนต์อีกครับเข้ามาไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ ถ้าเราไม่เปิดประตูไว้ครับ ก็คงจะเข้ายากนะครับ ในในตู้แอร์ครับ อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูก็ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าดูคลิปผมจนมาถึงขนาดนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ผม อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ฝากไปด้วยครับ ยังไงก็อ่าฝากกดติดตามไปด้วยนะครับเผื่อมีรถรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปเรื่อยๆนะครับ ว่าอาการแบบนี้เกิดจากสาเหตุอะไรแก้ไขยังไงครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไปด้วยนะครับ ผม อ่าขอบคุณมากๆครับ ถ้าทุกคนที่เข้ามาดูอ่าจนคลิปจบแบบนี้ก็ ดีใจครับ ถ้ามีคนดูดูจบนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ผม อ่ากับขอบขอบขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาดูจนจบนะครับ ผมท้ายสุดสุดท้ายนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากช่องเล็กๆ ช่องหนึ่งไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่ออ่า เป็นกำลังใจให้เราผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมถ้ามีรถรุ่นใหม่หรืออาการอย่างอื่นเดี๋ยวผมก็จะ อ่า มาทำคลิปเรื่อยๆนะครับ ว่าอาการนี้แก้ไขยังไง รถรุ่นนี้ถอดยังไงอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม